ามสอประสบโชคครับเจอกับแสนเชิงเล็กปอพงสว่างแล้วก็คู่เอกครับธนพลพอพัชรวาทนะครับเจอกับลุงนิรันดร์สอพายดำครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับมาที่จตุของจตุที่อุตรดิตถ์เรียนเชิญครับเรียนเชิญแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้โหไม่สนแล้วครับช่อฟ้าติดติดติด
แม่ครึ่งทางตรงนี้ครับช่อฟ้านี่ยังแก้ไม่หายครับลูกหมัดของเพชรดำครับออกเร็วและแม่นยำครับทำให้ช่อฟ้านี่อึดอัดเลยครับเอาจับนายได้แล้วครับฝ่าวงหมัดของเพชรดำได้จับนายแต่ว่าจังหวะตีไม่มีครับ
วันนี้นี่มาเน้นหมัดเน้นศอกเลยนะครับเพชรดำอ่าถีบนำมาก่อนครับช่อฟ้า อ่า เห็นเราเห็นว่าโดนหมัดไปหลายหมัดแล้วนะครับแต่ก็แบบนี้ครับช่อฟ้าเป็นมวยที่ท่าทรหดนี่สูงมากๆเลยครับอ่าติดตัวตีได้ไหมครับตอนนี้เริ่มจะเดินเกมเร็วขึ้นครับแหมมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการดึงมามาสู้กันต่อกลางเวทีครับอย่าลุกไปไหนนะครับคู่นี้
โอ้
อ่ะโอ้ยนี่ครับมาช่อฟ้าเริ่มเกาะในเกาะในครับมาคู่นี้ผู้ชนะโอ้ยมาไฟนี้เน้นหมัดดีแล้วเกินครับเพชรดำโอ้แต่ว่าช่อฟ้าโดนแล้วแกแม่
โอ้ โอ้ย นี่ครับ
สะดุดนิดเดียวครับแต่ว่าไม่สนชนอย่างเดียวช่อฟ้านี่ครับอือหืออือหือโอ้เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าคุณติ๊บ
นี่แหละครับ เพราะว่าพิษหมัดของเพชรดำครับต่อยได้ต่อเนื่องครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่กดนับกดน็อกแต่ว่าเนี่ยครับสัญญาณแบบนี้ไม่ดีเลยครับสำหรับช่อฟ้าครับดูแล้วเขายังจับทางการป้องกันหมัดไม่ได้ครับเดินเข้าไปจะจับในแต่ว่าโดนหมัดก่อนตลอด
มาเป็นนักลงลงทุนของจริงเลยนะครับช่อฟ้าอ่าเดินชนตื้อตื้อไปเรื่อยอ่าตอนนี้เพชรดำอยู่ไหนช่อฟ้าบอกขอขออยู่ใกล้ๆขอล็อกเหนียวเหนียวขอจับเน้นๆครับ
ผู้ชนะคู่นี้
โอ้ย
โอ้ โอ้โห ขวาครับ ฮุกขวาแคบๆครับแม่ ต้องนับแล้วครับหก เจ็ด แปด ยังสู้ยังไหวครับช่อฟ้า
โอ้โดนนับไปแล้วนะครับว่าฟื้นฟื้นไม่ฟื้นครับแต่ว่าตอนนี้เดินครับหวังจะเอาคืนครับโอ้โหนี่แหละครับแม่ป้องกันหมัดไม่อยู่ครับช่อฟ้า
มาแก ใจร้อนไปหน่อยแหละครับช่อฟ้าแกแบบเปิดหน้าแล้วก็ นี่ครับโอ้โห
โอ้
มายังมีโอกาสหล่นด้วยกันทั้งคู่นะครับดูการออกอาวุธครับ มาอย่างที่เรียนไว้ครับผู้ชนะในคู่นี้นี่มีโอกาสครับได้ชิงแชมป์กับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวมายอดมวยคนล่าสุดครับยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวจ่าฝูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์อ้าวเดี๋ยวต้องดูครับเป็นจะเป็นเพชรดำหรือช่อฟ้าคุณติ๊บ
เอา จะจบแบบไหนครับใครจะได้ชูมือครับตรงนี้ยังสรุปไม่ได้แล้วครับช่อฟ้าโดนนับไปแล้วก็จริงแต่ว่าที่ผ่านมาเพชรดำยังไม่โดนครับดูครับช่อฟ้าพยายามจะต่อยให้โดนบ้างครับแต่ว่าเพชรดำยังป้องกันตัวได้ดี
เอาละครับน่าจะฟื้นแล้วครับมาโดนโดนต้นต้นนี่อาจจะเจ็บมาตอนนี้ยกสามไปปลายครับเริ่มจะชาครับโอ้โหสุดมันสุดเร้าใจพักก่อนแป๊บเดียวครับ
คมนี้ครับ เรียนเชิญครับพรรคพวกของพี่จิ้นครับพี่จิ้นนะครับคุณจิ้นเจเจครับคนรวยเพื่อนนะครับทั้งขึ้นบ้านใหม่และก็ฉลองวันเกิดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่ขอนแก่นครับ แล้วก็ยอดแชมป์โลกตลอดกาลครับพงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวครับไก่ย่างห้าดาวยิมมาฝากประชาสัมพันธ์มาเสาร์ที่สิบกันยายนนี้ครับชมฟรีนะครับศึกบุญจันทร์พันนีนัดเปิดค่ายมวยไทยขัวยิมนะครับที่บริษัทบุญจันทร์พันนีกรุ๊ปนะครับที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ชมฟรีนะครับคู่เอกเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เจอกับโยธาลิศสิทธิ์เพชรดีครับเสาร์ที่สิบกันยายนนี้ชมฟรีนะครับนัดเปิดค่ายมวยไทยขัวยิมครับประชาสัมพันธ์โดยยอดมวยตลอดกาลยอดแชมป์โลกพงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวยิมครับ
เอาละครับไม่รอแล้วครับช่อฟ้ายกนี้ยกที่สี่ครับถ้ารอรีเดี๋ยวไม่ทันแล้วครับเดินเข้าไปลุยแหลกเน้นหมัดแต่ว่าดูครับยกนี้เพชรดำพยายามตั้งรับอย่างเหนียวแน่นครับมีเนี่ยครับดักแทงซ้ายสวนบวกขึ้นไปแข้งซ้ายมาอีกที ช่อฟ้าไม่สนแล้วครับจะเอาให้โดนสักทีแม่เพชรดำวันนี้ยังไม่โดนครับบอส
มาหมัดจุกจิกจุกจิกเหลือเกินครับอ่าชนชนไปเรื่อยโอ้โหคู่นี้นี่นี่ครับแม่ใครที่กลัวเลือดนะครับแม่ต้องต้องหลับตาเลือดเริ่มจะออกแล้วเหมือนกันนะครับช่อฟ้าโอ้ดูเดือดเร้าใจครับว่าทั้งเพชรดำแล้วก็ช่อฟ้านี่อ่าไม่มีใครยอมใครโดนนับต้องเอาคืนให้ได้ครับช่อฟ้าอ้าวแข้งขวาไปสองทีครับสามทีแม่ทีนี้สามหลุดโอ้โหซ้ายครับหมัดอ่าคู่นี้คู่นี้อ้าวใครใครใครอยู่ใครไปครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรดำ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับโอ้ยโอ้ยบุรีรัมย์ก็มาแรงครับน้ำเงินบุรีรัมย์มาแรงมาอุบลอุบลต้านอยู่หรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห มาอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพชรดำถึงจะได้หนึ่งนับในช่วงยกที่สามแต่ว่านี่ครับช่อฟ้าแกนี่ประเภทพันดุพันโหดมากะปิดเกมเหมือนกันครับช่อฟ้าโอ้ยโอ้ยตัดลำตัวตัดลำตัวครับ
โอ้โห โอ้โหสายต่อยท้องได้ดีครับช่อฟ้าเอาแล้วครับค่อยๆต่อยค่อยๆสะสมมาเรื่อยแล้วครับเริ่มโดนบ้างแล้วครับเพชรดำเอาแล้วครับดูครับแข้งซ้ายยังมาครับสวนขึ้นไปสามแข้งเอาครับช่อฟ้ามีหมัดขึ้นไปโอ้โหนี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังปักธงไม่ได้โอ้ยไม่โดนมาขวาเพชรดำยังเก็บอาการได้ครับช่อฟ้าลุยเข้าไป
ว่ามีมีถอยเหมือนกันนะครับโอ้โดนหมัดเมื่อสักครู่ทำท่าขาสั่นไปเลยนะครับเพชรดำช่อฟ้ายังอันตรายตลอดนะครับอ่าเดินอยู่เดินอย่างเดียวเพชรดำถีบไว้แม่ต้องต้องระวังหมัดข้วาของช่อช่อฟ้าครับ
โอ ย
ช่อฟ้าครับ
เอา
โอ้โหมาไฟแดงเจ้าจอดรอบวกครับรอบวกแต่ว่าช่อฟ้ามามาทีมาเป็นชุดมาเป็นชุดอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับเชื่อเหลือเกินว่าอีกหนึ่งนับน่าจะมีแต่ไม่รู้ใครจะหล่นครับคุณติ๊บ
อืม โอ้โห เอาละครับมีแน่นอนแล้วครับพี่บอยครับดูครับลุยเข้าไป โอ้โหไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับปรบมือดังๆทั้งสองคนนี้ต้องได้รับแน่นอนแล้วครับชกกันแบบนี้ทำหน้าที่แบบนี้นี่คือศึกเพชรยินดีครับเอาลุยต่อช่อฟ้า
แยบไว้แยบไว้ครับพยายามจะค้ำไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับจอนครับเพชรดำอ่ะหาเป้าเจอไหมครับต่อยไปเรื่อยครับช่อฟ้าว่าดูครับโดนซ้ายเยอะนะครับแต่ว่ายิ่งโดนยิ่งเดินครับหมดยกสี่ครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
เตอร์มวยไทยครับกับสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมถ่ายทอดสดความมันทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับสามกันยายนนี้ศึกเด็กระเบิดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ
แข่งกันดีๆอีกหนึ่งนัดของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับเอาสามนาทีสุดท้ายสำหรับช่อฟ้าเป็นสามนาทีที่ไม่นาน ไม่นานเลยแหละครับสำหรับช่อฟ้าแต่ว่าเป็นสามนาทีที่แสนยาวนานของเพชรดำครับบอส
อ่ะโดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับถ้ากำปั้นไม่มีรูของช่อฟ้าโดนนี่ไม่แน่นะครับ อัดฉีดน่าจะมีครึ่งล้านต้องมีนะครับเพราะว่าโดนนับไปก่อนยกสามครับเอาละครับน้ำกระจายไปเหมือนกันนะครับโอ้ซ้ายครับอ่ะเอียงไปเดินต่อเดินต่อหมัดมา
โอ้ เอา อุ้ยโอ้โห
อ่าหมัดมาแข้งซ้ายหมัดกับแข้งซ้ายบวกกันเลยครับ
ต่อยเข้าไป สับศอก
โอ้โหนี่ครับมาเกมการชกกับนักมวยค่าตัวเงินหลายหลายแสนมาเจอกันโอ้โหเรียกว่าได้ลุ้นครับมาตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายเลยครับมาอย่างที่คุณติ๊บเรียนไว้มาตอนนี้
หมัดมา โอ้โห อุ้ยโอ้โหเลือดเพชรดำหูเลือดออกหูไปแล้วครับโอ้ยเอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับแบบนี้ครับเอาลุยสุดใจเพชรดำเหยียบสายไฟหรือเปล่าครับบอส
อาการอาการวูบวาบวูบวาบเหมือนกันครับเพชรดำอ่ะโอ้ดูช่อฟ้าแกโดน
อืม โอ้โห
แกโดนไม่รู้จะโดนยังไงแล้วนะครับแต่ว่ายังเดินอยู่ครับ โอ้โหยกห้าดูเดือดเร้าใจเลือดท่วมจอครับ
โอ้โหนี่ครับมาเหลืออีกครึ่งยกเหลืออีกครึ่งยกมาช่อฟ้ามาโอ้โหมาลงล่างลงล่างขึ้นบนลงล่างแต่ว่า
โอ้ย เอา
เพชร
ไอ้
เพชรดำอย่านิ่งอย่านิ่งเพชรดำอย่าเพิ่ง
โอ้ยศอกขวา แทง
โอ้โหตอนนี้มากองเชียร์ใจหายใจคว่ำแล้วครับตอนนี้
เสียบ ศอก เพชรดำกอด กอดเอา ได้ผ่อนหายใจไปพักหนึ่งครับเพชรดำโอ้โหดูเลือดครับเลือดมาแล้วครับช่อฟ้ามาแล้ว ช่อฟ้าดูครับสีหน้านี่แป้งแกกาจะปิดเกมแล้วครับบอส
อาการไม่ดีครับ
โอ้
อาการเพชรดำไม่ดีครับ
โอ้ย
อาการไม่ดีครับอาการแย่แล้วครับ
ไหวไหม
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหดูครับ
อาการ
ชุดใหญ่
อาการเพชรดำเมา
ช่อฟ้ามาดูครับหมัดเพชรดำจะกอดกอดอยู่ไหม
เมา เอ้า ไหวไหม ไหวไหม
เกี่ยวไว้ไหม
ไหวไหม
ไม่เกี่ยว
ตอนนี้
โอ้โห
ช่อฟ้า
หมัดมา
ถล่มถล่มชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับมามวยค่าตัวเงินหลายแสนต่อยกันแบบนี้มาเพชรดำตั้งหลักก่อนโอ้โหแต่ว่าช่อฟ้าโอ้โหมาชุดใหญ่ๆเลยครับมาชอบแบบไหนแฟนๆเพชรดำนี่ได้นับขับไว้แต่ว่าช่อฟ้าแม่มาตีตื้นมาตอนนี้คู่ขี้ดูไม่ออก
สับ เสียบ ไอ้ โอ้ย เอา โอ้โห นี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับเอานับแล้วครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเพชรดำโดนนับแล้วครับโอ้โห
ล็อกถล่มครับ โอ้โดนนับ้
โอ
เหลืออีกสิบวิโดนนับ โอ้ย นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โหช็อก
โอ้โห
ช็อก ช็อก
เกิดอะไรขึ้น
หมดยกสุดท้ายครับ
เหลือเชื่อ นี่คือศึกเพชรยินดีครับ
โอ้โหสิบวิสุดท้ายครับ
โอ้โห
สิบวิสุดท้ายครับ
ไม่อยากจะเชื่อแล้วครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
โอ้โหนี่ครับมหาศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับโอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านเร้าใจจริงๆครับอาจจะต้องรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ยอดเยี่ยมครับมาตอนนี้ผู้ชมในสนามนี่ปรบมือให้กับยอดนักชกทั้งสองคนครับมายังไม่รู้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะครับ โอ้แต่ว่าทำหน้าที่ได้ เสมอกันครับมาคนละนับเสมอกันครับมาเชื่อว่าภาคสองเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับโอ้โหคนละนับครับมาเพชรดำไก่ย่างห้าดาวกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเสมอกันแบบสุดมันเลยครับมาแฟนๆปรบมือกันอื้ออึงเลยครับ โอ้โหนี่ครับ มาภาคสองเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ครับอ่ะตอนนี้เราพักครู่เดียวครับ